สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เกามาเชียร์จะขอเปิดตัวครับผมพ่อจากบึงกาฬครับพี่น้องเนาะเพิ่นมีเลข ชุดพิเศษครับผม เป็นเลขคล้ายๆกับเลขปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเป็นเลขสี่คู่วิเศษครับผมเพิ่นว่าเป็นเลขเด่นสี่คู่ เด่นสี่ตัวครับผมเด่นสี่ตัว ว่างหันกับเขาเก้าสี่เก้าสี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ครับข้อดีคือว่าเลขเพิ่นบ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นบ่หลายคู่ลองเบิ่งลองพิจารณาไปนำกัน กับ พ่อจากบึงกาฬเด้อครับผมเพิ่นมีที่เด็ดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี มาแบ่งปันสู่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันงวดวันที่ สิบหก มีนาคมหกสิบแปดครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อในคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อบึงกาฬเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขเด็ดสี่คู่วิเศษกับพ่อบึงกาฬกันเลยครับ พ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ ครับ
ครับ
ว่าจังไดพ่อเลขวิ่ง งวด งวดนี้เป็นไงพ่อ คือบ่เนาะ
งวด งวดนี้ผมนี่สิแบบเป็น มีแบบซีคู่พิเศษให้เพราะว่าเลขตัวเดียวงวดบางหันมันบ่เข้า
โอ้
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นนั่นชุดชุดชุดเต็มนี่สิเข้ายุ่นบ่พ่อ
ถ้าถ้าเป็นสูตรเต็มอยู่ในสี่คู่พิเศษนี่งวดบางหันเข้า
อืม ล่างอย่างเดียวเนาะพ่อ
งวดบางหันเข้าบนเด้สี่คู่พิเศษงวดบางหันเข้าบน
โอ้มันมันจะเป็นบนราง
ครับ ครับมันเป็นบนราง
ครับ งวดนี้ตัวใดพ่อ
งวดนี้ก็คิดคิดว่าสิเข้าอยู่เด้เพราะว่ามันได้ออกมาดีอยู่แหม
ครับผม งวดนี้มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
คิดคิดว่ามั่นใจงวดนี้คิดว่ามั่นใจเพราะว่างวดบางหันมันเข้าเข้าเขาตรงๆไม่ได้บ่ได้กลับเลย
โอ้
ครับ
สี่คู่พิเศษ
ครับครับ
ครับ เด็ดตัวใดพ่อ
เอาเอาเลยบ่
เอาเลยพ่อ
เอาเอาสีคู่พิเศษก่อนเนาะ
ครับผม
มันไอ้ ขีดขีดเป็นตารางให้ก็ได้เป็นตารางสีเป็นเครื่องหมายบวกนะ
ครับพ่อ
ครับ เอา ทั้งทั้งเทิงคือเกตกับหนึ่ง
ข้างเทิงเจ็ดกับหนึ่ง
ครับ
เจ็ดกับหนึ่งครับ
ครับทางล่างศูนย์กับหก
ข้างล่างศูนย์กับหก
ครับศูนย์อยู่ใต้เกตละหกอยู่ใต้หนึ่ง
ครับผม
ครับ ถ้าจับคู่ครึ่งงวดว่างหันนะมันสิเป็นไอ้ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก
ครับ แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์หก
ศูนย์หนึ่งศูนย์หก
ครับสี่คู่เท่านั้นครับ
เรา งวดว่าหันมันได้ตัวใดพ่อ
งวดว่างหันไอ้อยู่ทั้งเทิงมันได้สองกับสี่
สองกับสี่
ครับ อยู่ทั้งใต้มันได้เก้ากับแปด
เก้ากับแปด
ครับ
เข้าบนเก้าสี่
ครับครับ
งวดนี้ เจ็ดกับหนึ่งศูนย์กับหก
ครับ
มักตัวใดพิเศษบ่พ่อนี่ มีซ้ำกันครับ
ถ้า ถ้าอยู่ในในในสูตรนะผมเพราะว่าผมผมมีหลายสูตรบ่แม่นมีสูตรเดียว
ครับ
ที่ผมไอ้ที่จับไว้ ถ้าถ้ามันเป็นขึ้นในสูตรนี่มัน โตเกตหนึ่งนี่มันสิเป็นราง
ครับผม
ครับ
เจ็ดหนึ่งเน้นล่าง
ครับ เพราะว่าสูตรล่างของผมนะสองสองสองตัวมาตัวนะ
ครับ
สองตัวมาตัวเดียว ผมผมคนมาก่อน
สองตัวมาตัวล่างติ
ครับครับงวดว่างหันมันได้สี่กับห้า
ครับผม
งวดนี้มันได้หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
ครับครับ
ก็
มันมันมันส้นกันเบิดเนี่ยหกกับเจ็ดเนี่ยมันมันมันเป็นส้นรางเนี่ย
แม่นทีมบ่ได้เนาะพ่อเนาะหกกับเจ็ด
ครับมันถิ่มบ่ได้ แต่ว่าสูตรนี่มันที่ที่ที่มันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาอยู่ เอ่อเก้างวด
ครับ
เข้ามาเก้างวดมันมันมาหลุดงวดหนึ่งนี่งวดซึ่งงวดไอ้ งวดที่มันหลุดกับซึ่งงวดไอ้ก้อนสี่หาไปนี่งวดหาศูนย์นั่นมันหลุด
ครับผม
ครับ แต่งวดบางหันมันได้สี่หามันมาทั้งน้ำมันมาน้ำกัน
งวดนี้หกกับเจ็ด
งวดนี้มันได้หกกับเจ็ด
สิมานำกันอีกบ่ครับผม
ครับครับ
ว่าหันสี่กับหาออกหาสี่งวดนี้หกกับเจ็ด
ครับ มันมันเป็นรางโดยเฉพาะสูตรนี้
ครับผม
ครับ
ก็ไปสัมพันธ์กับเลขสี่ คู่พิเศษพออยู่
ครับครับมันมาเข้ากันกับเลขไอ้ สี่คู่วิเศษนี่อยู่
ครับ
แต่ว่ากับมันวันวันคิดว่ามันจะอยากเป็นอยากเป็นบนคือได้เพราะว่างวดบางหันมันมาบนเนี่ย
อืมเนาะพ่อเนาะแต่ว่ามันเป็นเป็นส่วนล่างบัดนี้เอาปัญหาดิ
ครับ แต่แต่ว่าแต่ปัญหาหันมาสุดลาง
ครับ
แต่ว่าก็เลขอ่านแบบว่าต้องกันไว้
ครับ
คือบนกันลางไว้
ชุดเต็มบ่หลายคู่ดอกพ่อเอา
ครับครับ
จัดให้พี่น้อง เอฟ ซี กัน
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หนึ่งศูนย์หก
ครับ
โอ้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับเอาลองลองเบิ่งมันสิเป็นจังไดมันเพราะว่ามันอยากเป็นจังไดล่ะครับ
เดินดี เอา
เลขมาเข้าได้ดีถ้าส่งไปมันไปหลุดโหลดมันเป็นจังไดยังวะ
<laughs> จะฝ่ารุดจะฝ่ารุดครับผม เอาเดินต่อก่อนครับพ่อ
ครับครับครับ
โอเคครับผม
ครับครับ
ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมพ่อบึงกาฬครับ เพิ่นมีเลขเอ่อ คล้ายๆเลขปู่ศรีสะเกษแหละครับผมเลขสี่คู่พิเศษแต่ว่าของเพิ่นอาจสิเป็น อ่าให้เขียนแบบนี้ครับพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นกากบาทครับผม บนล่างครับจะได้ แถวบนจะเป็นเจ็ดกับหนึ่งนะครับผมแถวล่างจะเป็นศูนย์กับหกครับพี่น้องเนาะ ครับ เจ็ดกับหนึ่งศูนย์กับหกครับผม ถ้าเป็นสองตัวบนล่างก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก ศูนย์หนึ่งศูนย์หก ครับ พ่อก็มักเจ็ดหนึ่งนะครับผมเจ็ดหนึ่งเป็นยานลงล่างเพราะว่าแต่ว่าเลขเพิ่นนี่ ว่างหันมันขึ้นบนครับพี่น้องเนาะ ว่างหันขึ้นบนเพิ่นจะได้ แถวบนสองกับสี่แถวล่างเก้ากับแปดมันก็ออกเก้าสี่ ครับเลขบ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะก็เลย เอามาสู่พี่น้องซี่ครับผมเพื่อ อ่ามาก็จะได้กันแขนๆเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผม ครับแล้วเพิ่นก็แถมเลขเด่นล่างให้ได้ครับผมสูตรนี้ ผมว่าหันได้สี่กับห้าครับพี่น้องเนาะวันนี้เพิ่นได้หกกับเจ็ด ได้หกกับเจ็ดครับ เด่นล่างได้ครับผม แถมเด่นล่าง นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อบึงกาฬ ครับ เอาท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับมีที่เด็ด มาฝากพี่น้องที่ครับผมครับต้องลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า พ่อกับย่านขึ้นเวทีย่านรุดจังซี่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังจะ ให้ยาวต่ออีกจักหน่อยครับดีกว่าครับพี่น้องเนาะครับผมดีกว่าจะ เสียโอกาสถ้าจะซ่อมไว้ครับผมเอาพี่น้องที่เบิ่งไปเลยครับ สี่คู่ครับพี่น้องเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หนึ่งศูนย์หก เน้นบนกันล่างครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกัน ครับสิบหกมีนาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ